สวัสดีครับ ผมนายกิติพัฒน์ คงประเสริฐเลขที่หนึ่งสปคหนึ่งปกติ วันนี้จะมาสาธิตการเขียนวงจรไฟจราจรหรือ Traffic Light ในโปรแกรม MATLAB Simulink นะครับ ขั้นตอนแรกเมื่อเปิดโปรแกรมมาแล้วไปที่ Simulink ครับ Blank Model Create Model ครับ เมื่อเข้ามาแล้วครับ เรียกใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า Digital Input ครับ แล้วก็ Digital Output ครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า Chart Input เราใช้ทั้งหมด สอง ตัวนะครับในวงจรนี้ ส่วน Output จะใช้ทั้งหมด หก ตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกไปในชาร์ตครับ ไปที่ Modeling ครับ Model Explorer กดที่ชาร์ตแล้วก็กด Add Data มา แปด ตัวครับ อันแรกนะครับกำหนดให้เป็น Switch Start Scope เป็น Input ตัวที่สองก็เป็น Switch Stop ครับ Scope เลือกเป็น Input ต่อไปก็เป็น Output ครับ Output จะมีทั้งหมด หก ตัวก็คือหลอด หลอดไฟก็เป็นสีแดง Red N S Scope เป็น Output ต่อไปก็ Yellow สีเหลือง N S North South เป็น Output แล้วก็เป็น Green ไฟเขียว North South เหนือใต้ แล้วก็ Scope เป็น Output ไปก็เป็น Red E W หรือ East West ตะวันออกตะวันตก Scope เป็น Output ต่อไปก็ Yellow Yellow E W Scope เป็น Output อันสุดท้ายก็จะเป็น Green E W Scope เป็น Output ปิดหน้าต่างนี้ไปเลยครับ แล้วก็มาคลิกที่รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ ใน state แรกจะให้เป็น Off นะครับ Entry ต่อไปก็เป็น Output ทั้งหมด Output ผมมาใช้เป็น Active Low นะครับ สั่งให้ off เลยเท่ากับศูนย์ ไปก็ Yellow เอ็น เอส เท่ากับศูนย์ Green เอ็น เอส เท่ากับศูนย์ Red อี ดับเบิลยู เท่ากับศูนย์ Yellow อี ดับเบิลยู เท่ากับศูนย์ Green อี ดับเบิลยู เท่ากับศูนย์ พอผมมาได้มาอย่างนี้แล้วก็คลิกขวาลากออกไปเลยครับ ตั้งเป็น state state หนึ่ง ลากจาก off ไป state หนึ่งครับ กำหนดให้มีเงื่อนไขคือ switch start ในที่นี้ input ผมจะใช้เป็น active high นะครับ กด start เลยจะเท่ากับหนึ่งเพื่อ on เพื่อ on ให้ state ถัดไปทำงาน ใน state แรกก็จะสั่งให้หลอดสีแดงไฟแดงติดแยกเหนือใต้นะครับ ก็ให้เป็นหนึ่งติดพร้อมกับไฟสีแดงตะวันออกตะวันตกก็เลยให้ red อี ดับเบิลยู เป็นหนึ่ง ต่อไปก็ลากคลิกขวาแล้วก็ลากออกมาครับ ใน state ถัดไป ไฟสีแดงที่แยกตะวันออกตะวันตกจะดับครับ แล้วก็ไฟเขียวที่ตะวันออกตะวันตกจะติดแทน เงื่อนไขที่จะให้ state สองทำก็คือ after after สี่วิ เมื่อ state แรกทำแล้วจะไปสั่ง delay สี่วิ ก่อนที่จะไป state สองครับ state สองก็จะทำให้ก็จะทำให้ไฟแดง อี ดับเบิลยู ดับครับ แล้วก็ไปทำให้ไฟสีเขียว อี ดับเบิลยู ติดที่ขวาที่ state นี้ครับ แล้วก็ลากมันลงมา ลากจาก state ที่สองมา state ที่สามครับ ใช้เงื่อนไขเป็น after ให้หน่วงเวลา ยี่สิบ วิ เมื่อครบ ยี่สิบ วิ stage สามก็จะทำ ใน stage สาม จะให้ไฟเขียว อี ดับเบิลยู ดับ และให้ไฟ ไฟเหลือง อี ดับเบิลยู ติด stage ถัดไป คลิกขวาลากมาครับ ลากจาก stage ที่สามมา stage ที่สี่ ใช้เงื่อนไขเป็น after จะหน่วงเวลาทั้งหมด สิบ วิครับ เมื่อเมื่อครบ สิบ วิก็จะไปสั่ง on state สี่ state สี่ จะทำให้หลอดเหลือง อี ดับเบิลยู ดับครับ แล้วก็ไปทำให้หลอดไฟสีแดง อี ดับเบิลยู ติด stage ถัดไปลากกดคลิกขวาแล้วก็ลากมาครับ ลากจาก stage ที่สี่ไป stage ที่ห้า ใช้เงื่อนไขเป็น after ใน stage นี้จะหน่วงเวลา สี่ วิครับ เมื่อครบ สี่ วิก็จะไปสั่ง stage ที่ห้าทำ stage ที่ห้าจะไปสั่ง off ไฟแดง เอ็น เอส ครับ แล้วก็จะไปสั่งให้ไฟเขียว เอ็น เอส on ไฟเขียว เอ็น เอส ก็จะติด stage ต่อไปคลิกขวาแล้วก็ลากมาครับ ลากจาก stage ที่ห้าไป stage ที่หกครับ ใช้เงื่อนไข after จะหน่วงเวลาทั้งสิ้น ยี่สิบ วินาทีครับ เมื่อครบ ยี่สิบ วิก็จะไปสั่ง on state ที่หก state ที่หกก็จะสั่ง off หลอดไฟสีเขียว แล้วก็ไปสั่ง on หลอดสีเหลือง เอ็น เอส แทนครับ ต่อไปก็ลากจาก state ที่หกไป state แรกครับ เงื่อนไขใช้เป็น after สิบ วินาทีครับ เมื่อครบ สิบ วินาทีก็จะไปทำให้ state แรกทำครับ ก็จะวน loop เป็น loop ไปครับ ต่อไปก็ใส่ switch stop ให้มันครับ ก็คือลากจากทุก state ไปหา state off ครับ โดยใช้เงื่อนไข switch switch stop เท่ากับ หนึ่ง ครับ เป็นเพราะว่าเป็น active high ก็ลากทุก state เข้ามาหา state off ครับ โดยใช้เงื่อนไข switch stop ทุก state เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็ คลิกลูกศรออกมาครับที่ที่หน้านี้ครับ ต่อไปก็ลาก input เข้ากับ switch start แล้วก็ stop ครับ ต่อไปก็ลาก output เข้ากับพอร์ตที่เราจะใช้นะครับ ต่อไปก็คือกำหนดพอร์ตครับ ฝั่ง Input ผมจะกำหนดให้เป็น สอง พอร์ต สาม ฝั่ง Output ผมจะตั้งเป็นพอร์ต สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า ครับ ต่อไปก็มาที่ Modeling ครับ แล้วก็ Modeling Setting ไปที่ Hardware Implementation ครับ แล้วก็ Hardware Board เลือกเป็น Arduino Uno ครับ เพราะว่าบอร์ดที่ผมต่อเป็น Arduino Uno ครับ ต่อไปก็ Target Hardware Resource ครับ ไปที่ Host Board Connection เปลี่ยนจาก Automatic เป็น Manual ครับ พอร์ตที่ใช้เป็นพอร์ต ห้า ครับ ของผมเป็นพอร์ต ห้า ครับ กด Compile เพื่อเช็คครับว่าถูกต้องหรือไม่ เป็นอย่างนี้แสดงว่าถูกครับ แล้วก็ไปที่ฮาร์ดแวร์แล้วก็กดส่งเข้าบอร์ดเลยครับ นำ แอล อี ดี มาวางบนเบสบอร์ด ต่อไฟ ห้า โวลต์ จากบอร์ด Arduino ไปเข้าเบสบอร์ด ต่อไฟลบจากบอร์ด Arduino ไปเข้าที่เบสบอร์ดเพื่อรอต่อใช้งาน วางสวิตช์ไว้บนเบสบอร์ดจำนวนสองตัว ต่อไฟ ห้า โวลต์ไปเข้าขาข้างหนึ่งของสวิตช์ และต่อไฟ ห้า โวลต์ไปเข้าขาข้างหนึ่งของสวิตช์ตัวที่สอง ต่อความต้านทาน โดยขาอาโนดต่ออยู่กับขาของสวิตช์ที่ต่อกับไฟ ห้า โวลต์ และต่อจากขาคาโทดไปเข้าที่ไฟ ศูนย์ โวลต์จำนวนสองตัว ต่อออกจากขาอีกฝั่งหนึ่งของสวิตช์ไปเข้าที่ขาสองของ Arduino ต่อออกจากขาอีกฝั่งหนึ่งของสวิตช์ไปเข้าที่พอร์ตสามของ Arduino ต่อขากาวของ แอล อี ดี ไปเข้าที่ไฟ ศูนย์ โวลต์จำนวนสองตัว ต่อไฟสีแดงไปเข้ากับพอร์ตสี่ของ Arduino ต่อไฟเหลืองไปเข้าที่พอร์ตห้าของ Arduino ต่อไฟสีเขียวไปเข้าที่พอร์ต หก ของ Arduino ต่อไฟสีแดงของชุดหลอดชุดที่สอง ไปเข้าที่พอร์ต เจ็ด ของ Arduino ต่อไฟสีเหลืองไปเข้าที่พอร์ต แปด ของ Arduino ต่อไฟสีเขียวไปเข้าที่พอร์ต เก้า ของ Arduino เมื่อกดปุ่ม Start ไฟแดง อี ดับเบิลยู ติดเป็นเวลา สี่ วินาที หลังจากนั้นจะไปสั่ง on ไฟเขียว อี ดับเบิลยู ซึ่งจะติดเป็นเวลา ยี่สิบสี่ วินาที ส่วนไฟสีแดง เอ็น เอส จะติดเป็นเวลา สามสิบแปด วินาที เมื่อไฟเขียวทำครบเวลา ยี่สิบสี่ วินาที จะไปสั่งให้ไฟสีเหลือง อี ดับเบิลยู ติดเป็นเวลา สิบ วินาที ก่อนที่จะไปทำให้ไฟแดง อี ดับเบิลยู ติดเป็นเวลา สามสิบสี่ วินาที หลังจากนั้นไฟแดง เอ็น เอส จะดับแล้วไฟเขียว เอ็น เอส จะติดเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที เมื่อไฟเขียว เอ็น เอส ติดครบ ยี่สิบ วินาที ก็จะไปสั่งให้ไฟสีเหลืองติดเป็นเวลา สิบ วินาที เมื่อครบเวลาก็จะไปสั่งให้ไฟลูปเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เมื่อกดสวิตช์ stop ก็จะดับ